สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
สวัสดีครับเด็กๆ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ True Kick Life Learn at Home ครับ ไม่ทราบว่าเด็กๆยังจำคุณครูได้ไหมครับ คุณครูชื่อคุณครูอะไรเอ่ย ใช่แล้วครับ คุณครูยอดนั่นเองนะครับ จะมาพบกับเด็กๆ อีกเช่นเคยครับนะครับ ไม่ทราบว่าเด็กๆ อยู่บ้านเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้ สบายดีกันไหมครับ จะบอกว่าคุณครูยอดคิดถึงเด็กๆ มากเลย วันนี้เป็นโอกาสดีครับ ที่เราจะได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูยอดอีกหนึ่งครั้งครับ วันนี้ก็ยังเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเรียนรู้คณิตศาสตร์ด้วยเทคโนโลยีอีกครับ คณิตศาสตร์เด็กๆก็ทราบดีเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขนั่นเองไหนใครชอบตัวเลขยกมือขึ้น สุดยอดครับ เอาล่ะนะครับนะ เมื่อครั้งที่แล้วเป็นการเรียนรู้เรื่องของตัวเลขง่ายๆใช่ไหมครับ เป็นเรื่องการนับเลขขึ้นใช่ไหมครับ1ถึง10อย่างเงี้ยแล้วก็นับถอยหลังลงมาใช่ไหมครับ การนับถอยหลังก็คือค่อยๆ นับน้อยลงมาทีละตัวใช่ไหมครับ10 9 8 7 แบบนี้ แล้วก็ไปตามหาตัวเลขในปุ่มตัวเลขนะครับ วันนี้ก็ต้องยากขึ้นไม่รู้เด็กๆจะไหวกันไหมครับเนี่ย ถ้าวันนี้คุณครูยอดเอาเรื่องของการบวกลบมาให้เด็กๆได้ดูกันเด็กๆจะไหวไหมครับ อ้าวไหวแน่นอนทุกคนเยี่ยมมากครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะพบกับภารกิจในวันนี้ครับทบทวนภารกิจของเราเมื่อครั้งที่แล้วก่อนนะครับหน้าที่29นะครับนะให้เด็กๆช่วยพี่คลิกเติมตัวเลขที่หายไปครับไปดูข้อที่1ครับมีเลข1มาแล้ว2มาแล้ว3มาแล้วเลขที่หายไปก็ต้องเป็นง่ายมากครับ4เติม4ลงไปครับ ข้อที่2ครับพี่คลิกเรนเจอร์สีฟ้านะครับมีตัวเลขอะไรบ้าง เลข5เลข6เลข7และเลขที่หายไปก็ต้องเป็น เยี่ยมครับ8ครับผมเติม8ลงไป ข้อที่3ครับพี่คลิกเรนเจอร์สีเขียวใครชอบสีเขียวมั้งเนี่ยโอ้โห ดูสิครับมีเลขอะไรบ้างมีเลข10เลข9เลข8ก็เป็นการนับถอยหลังนะเพราะฉะนั้นเลขต่อไปที่หายคืออะไรครับเนี่ย เลข7ครับผมเยี่ยมมากและข้อสุดท้ายครับ ข้อที่4มีตัวเลขอะไรครับเนี่ยโหข้อนี้ง่ายมากนับถอยหลังนะ3 2 1แล้วก็ต้องเป็น0เติม0ลงไปเลยอยากรู้จังมีใครตอบถูกทั้ง4ข้อไหมเนี่ยเอาปรบมือดังๆให้ทุกคนเลยครับผม เอาละครับเด็กๆวันนี้คุณครูยอดมีแขกรับเชิญอีกเช่นเคยจำได้ไหมครับคนนี้คือใครเอ่ยและนี่คือคุณครู
คุณครูแพงค่ะ
และนี่คือคุณครู
คุณครูแพงค่ะ
และนี่คือคุณครู
โอ้ยครูยอดพอแล้วเด็กๆจำได้
โอ้ ขอบคุณครูแพรมากครับที่วันนี้อยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
โอเคค่ะ
ได้ข่าวว่าคุณครูแพรนี่เป็นเซียนเลยนะเซียนเกี่ยวกับคณิตศาสตร์เลยครับ
เฮ้ย ครูยอดใจเย็นอย่าออกตัวแรงไปหน่อย
เอาจริงเปล่าไหนไหนไหนทดสอบได้ไหมคุณครูแพรนับ1ถึง10ให้ฟังหน่อยครับ
ได้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอ้โห
อ้าวปรบมือสิครับทุกคน
นี
ยัง่ไม่เรียกว่าเซียนหรอกต้องนับถอยหลังให้ได้พวกเรานับถอยหลังกันได้ทุกคนแล้วนะ
จริงเหรอเด็ก
อ้าวเด็กๆทดสอบคุณครูแพรหน่อยดีกว่าครับคุณครูแพรนับถอยหลัง10ลงมาหา1หน่อยทุกคนช่วยกันด้วยนะครับพร้อมกันเลย
ๆ โอเคค่ะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เย้ เอ้า มีอะไรอีกตัวนึงนะ
โอ้โหปรบมือดังๆให้ทุกคนไปเลยดีกว่า
0
ยังไม่พอหรอกครับครูแพร
เอา
แบบนี้เขายังไม่เรียกว่าเซียนจริงๆหรอกถ้าเซียนเกี่ยวกับตัวเลขจริงเนี่ยเขาต้องบวกลบเป็นครูแพรรู้จักไหมบวกกับลบอะครับ
รู้จักค่ะ เครื่องหมายบวกก็มีท่าแบบนี้ใช่ไหมคะ
นี่ไหนเด็กๆทำท่าเครื่องหมายบวกให้ดูหน่อยครับ
ชึบ
แล้วบวกมีไว้ทำอะไร
บวกมีไว้เพิ่มให้ตัวเลขเพิ่มมากขึ้นค่ะ
บวกแล้วก็ต้อง
มีลบนี่
ลบ ไหนลบทำท่าไหนลบลบอย่างนี้เลยใช่ไหมนี่คือลบนะเป็นขีดนะครับนะเป็นขีดแนวนอนอย่างนี้ลบคืออะไรครับ
นี่ครูแพรทำท่าลบเล ยเป็นขีด ลบก็คือให้จำนวนตัวเลขน้อยลงทันแค่เองค่ะ
ให้ตัวเลขเขาลดลงใช่ไหมฮะถ้าเกิดวันนี้คุณครูยอดมีโจทย์มาฝากคุณครูแพรคุณครูแพร ตอบได้ไหมอ่ะ
ต้องได้สิคะถ้ามันไม่ยากเกินไปใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวลองดูเลยวิธีการบวกลบของเราจะทำยังไงนะครับทุกคนช่วยกันนะช่วยครูแพรด้วยช่วยคุณครูยอดด้วยโอเคไหมครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นไปดู ภาพที่หนึ่งครับโจทย์แรกเลยนะครับนะ
โอ้โห
พี่คลิกเรนเจอร์สีแดงนี
โอ่้
มีทั้งหมดเท่าไหร่นับก่อนดีกว่าพี่คลิกเรนเจอร์สีแดงทั้งหมดเท่าไหร่นับพร้อมกันสีแดงเดียวนะ
สีแดงนะ
1 3 3และพี่คลิกเรนเจอร์สีเหลืองเท่ากับเท่าไหร่ครับ
หนึ่ง
1นะครับเด็กๆเห็นตรงกลางไหมเขามีเครื่องหมายอะไรครับเนี่ย เครื่องหมายบวกเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้คือ3บวก1เท่ากับเท่าไหร่ครับผม ไหนใครช่วยคุณครูแพรตอบได้มั้งเนี่ย
เอ๊ะเท่ากับเท่าไหร่นะเดี๋ยวคุณครูแพรนับนะ
3บวก 1เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย
3บวก 1นะ1 2 3 4เท่ากับ4ค่ะคุณยอดค่ะ
คุณครูแพรบอกเพื่อนๆบอกเด็กๆหน่อยได้ไหมฮะ3บวก1ทำไมได้4ครับ
ถ้าเป็นของคุณครูแพรนะคุณครูแพรจะชูขึ้นมา3นิ้วก่อนนะคะก็คือพี่คลิกเรนเจอร์สีแดงมีอยู่3คนใช่ไหมแล้วพี่คลิกเรนเจอร์สีเหลืองมีอยู่1คนชูขึ้นมาอีก1นิ้วคุณครูแพรนับรวมกันค่ะ
โอ้โห
1 2 3 4แบบนี้ค่ะ
1 โอ้โหไหนใครตอบ4บ้างยกมือขึ้น เยี่ยมไปเลยปรบมือให้ทุกคนเด็กๆเริ่มรู้จักวิธีการบวกแล้วใช่ไหมฮะ
เย้ ใช่ค่ะ
ขออีกสักข้อได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
อ้าวลองดูข้อต่อไปพี่คลิกเรนเจอร์สีเขียวครับผม
ง่ายมาก อุ้ย
มีทั้งหมดเท่าไหร่ครับเนี่ยสีเขียวเนี่ยนะสีเขียวทั้งฮะนับเลย
สีเขียวนะ หนึ่ง
1 2
สองนะ
สีเขียวมี2นะและสีชมพูมีเท่าไหร่ครับเนี่ยนับพร้อมกัน
1 2 3 4
4เพราะฉะนั้นข้อนี้ครับโจทย์ของเราคือ2บวก4เท่ากับเท่าไหร่ให้เวลา3วินาทีครับ ติ๊ก ติ๊ก ติ๊ก
ตอบได้ไหมอ่ะ
2บวก4เท่ากับเท่าไหร่ครับ
เท่ากับ6ค่ะคุณยอดคะ
จริงๆหรือเปล่าใครตอบ 6ใครตอบ6บ้างยกมือดังยกมือขึ้นสูงๆเลยฮะ
จริงๆไหมอ่ะ
สุดยอดตอบ6จริงป่ะครับเนี่ยครูแพร
จริงสิคะคุณยอดค่ะครูแพนบวกมาแล้วนับมาแล้ว
ไม่เชื่อหรอกไหนพิสูจน์หน่อยบอกหน่อยว่าทำไม2บวก4ถึงได้6
คุณครูแพรนะเอาจำนวนเยอะนะก็คือพี่คลิกเรนเจอร์สีชมพูนะ4นะไว้ในใจ
4 ครับผม
แล้วชูขึ้นมาอีก2นิ้วก็คือพี่คลิกเรนเจอร์สีเขียวนับเพิ่มไปจาก4ก็เป็น5แล้วก็6ค่ะ
อ้าวเหรอ สุดยอดเลยเอาปรบมือให้ทุกคนเล่ยครับผม
นี
ข้อต่อไปนี่ข้อนี้เลยพี่คลิกเรนเจอร์สี
สีฟ้าค่ะ
นะมีทั้งหมดเท่าไหร่ครับนับไปอย่างรวดเร็วเลย
1 2 3 4 5
กับอะไรครับเนี่ย
กับยานบินค่ะ
<laughs> ยานบินนะครับเครื่องบินของเรานั่นเองเครื่องบินมีทั้งหมดเท่าไหร่มีทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
2
2นะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้คือ5บวก2เท่ากับเท่าไหร่ครับให้เวลา
ติ๊กติ๊กติ๊ก
3 วินาทีครับติ๊กติ๊กติ๊กตอบครับผม
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ครับ
อุ้ยเด็กๆบอกว่า7ค่ะคุณยอดคะ
ไม่เชื่อครับทำไมถึงได้7
เมื่อกี้เด็กๆบอกว่าเอา5ไว้ในใจนะคะและชูขึ้นมา2นิ้วก็คือ
ครับ
เครื่องบินใช่ไหมก็นับต่อจาก5ก็เป็น6
ใช่ครับผม
7ค่ะ
เพราะฉะนั้นข้อนี้เราตอบว่า7เอาปรบมือดังๆนะครับนะ
เย้
โอ้โหเอาล่ะข้อต่อไปดูให้ดีนะดูให้ดีนะดูให้ดีนะเอาครับข้อต่อไปมาเลยฮะ พี่คลิกเรนเจอร์สีแดง มีทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
มีทั้งหมดเท่าไหร่นะ
1 2 3 4
มี4 นะจำไว้นะ4 นะ
โอ้โห กับหุ่นยนต์แม่บ้านของเรา นี่เท่ากับเท่าไหร่ครับเนี่ยเท่ากับ 3 4 กับ
3ค่ะ
3 แต่ดูเครื่องหมายครับ
แต่เอ๊ะ โอ้ใช่คุณยอดเปลี่ยนไปอ่ะ
อย่ามาหลอกกันนะดูสิครับใช่บวกเหมือนเดิมไหม ไม่ใช่นะไม่ใช่ถ้าไม่ใช่บวกเขาคือเครื่องหมายอะไรฮะ
เครื่องหมายลบค่ะคุณยอดค่ะ
เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้คือ4ลบ3เท่ากับให้เวลา3วินาทีครับติ๊กติ๊กติ๊ก
ฮะ อุ้ยเด็กๆตอบได้ค่ะ
ตอบได้เท่าไหร่ครับเนี่ย
1ค่ะ
ทำไมได้1อะ4ลบ3ทำไมได้1อะครับเนี่ย
มีเด็กๆบอกครูยอดได้ไหมอ่ะ
ทำไมอะครับ
คิดเหมือนครูแพรหรือเปล่า
คิดยังไงครับครูแพรคิดยังไง
ของคุณครูแพรนะ เมื่อกี้เนี้ยมีพี่คิกเรนเจอร์สีแดง4คนใช่ไหมคะแล้วก็มีแม่บ้าน3คนใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับผม
คุณครูแพรก็หักไป3เหลือ1ไงคะ
โอ้โห
4ลบ3ก็เหลือ 1
โอเคเอาล่ะใครตอบได้ทุกข้อเหมือนคุณครูแพรบ้างยกมือขึ้น โอ้โหสุดยอดมากเล
สุดยอดไปเล
ยปรบมือให้คุณครูแพรหน่อยครับ
ย
เอาละครับวันนี้คุณครูยอดมีแบบฝึกหัดในคอมพิวเตอร์มาฝากเหมือนครั้งที่แล้วเลยนะครับแบบฝึกหัดของคอมพิวเตอร์ของเราในวันนี้ชื่อว่า Balance Me นะครับเด็กๆทุกคนต้องใช้เมาส์อีกเช่นเดิมแต่ว่าวันนี้ใช้เมาส์คลิกลากปล่อยซ้อมกันหน่อยดีกว่าครับทุกคนชูเมาส์ขึ้นมามือขวานะครับมือขวา ไหนทดลองเลยครับนะชูมือขึ้นมาคลิกลากปล่อยพร้อมกันอ้าวคลิกลากปล่อยอีกครั้งหนึ่งอ้าวคลิกลากปล่อยไปดูในแบบฝึกหัดกันเลยฮะ ลุยกันเลยครับทุกคนกับภารกิจในวันนี้ครับในแบบฝึกหัดคอมพิวเตอร์ Balance Me ครับเด็กๆใช้เมาส์ครับเลื่อนมาที่ปุ่ม Play ครับแล้วคลิกพร้อมกันเอ้าคลิกนะครับวันนี้ภารกิจของเราคือให้เด็กๆใช้เมาส์นะครับคลิกลากปล่อยไปที่ตัวเลขนะครับหรือเป็นรูปภาพนี่แหละเพื่อฝึกทักษะทางคณิตศาสตร์ครับผมคลิกเข้าเกมตึ้งหนึ่ง ลองดูเลเวล1ครับมีอะไรน่าตื่นเต้นบ้างโอ้โห
Ready?
เป็นรูปตาชั่งนะครับนะพร้อมด้วยพริกครับในฝั่งหนึ่งนะครับลองดูพริกก่อนพริกมีจำนวนเท่าไหร่ลองนับพร้อมกันครับ1
Go!
2 3เด็กๆก็ต้องมาตามหาเลข3ครับเพื่อไปวางอีกฝั่งหนึ่งครับคือฝั่งนี้นะเลข3คือเลขสีอะไรช่วยบอกหน่อยได้ไหมเลข3ใช่สีเหลืองสีนี้ไหมครับไม่ใช่เลข3คือเลขสีนี้ครับคือสีฟ้าเลื่อนไปเลยคลิกลากปล่อยแบบนี้นั่นเองง่ายนะครับแอปเปิลมีทั้งหมด5ผลใช่ไหมครับเลขไหนคือเลข5ครับเลขนี้เลยไปอย่างรวดเร็ว นะครับและเห็ดโอ้โหของโปรดเลยเด็กๆกินบ่อยๆนะมีประโยชน์นะเห็ดมีทั้งหมดเท่าไหร่นับพร้อมกันได้ไหมช่วยกันนะ1 2 3 4 5 6 7เลข7คือสีแดงตรงกลางคลิกลากปล่อยเอา เริ่มหลอกกันแล้วเริ่มแกล้งกันแล้วเด็กๆลองดูครับมีเครื่องหมายมาฝากด้วยนะเครื่องหมายอะไรครับตรงกลาง แน่นอนครับคือเครื่องหมายบวกดูครับดูสับปะรดก่อนสับปะรดมีทั้งหมดกี่ผลครับ1ข้างล่างคืออะไรครับ มังคุดมังคุดเท่ากับเท่าไหร่ครับ3เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้คือ1บวก3ครับ ลองดูครับ1บวก3เอ๊ะ เท่ากับเท่าไหร่เนี่ยลองดูซิลองดูซิ ลองดูซิเท่ากับ1ใช่ไหมเท่ากับ3ใช่ไหมเท่ากับ2ไหม3 3แล้ว4 4นั่นเอง4คลิกลากเมาส์เลยครับมาวางตรงนี้ เชอร์รี่ทั้งหมดมีอยู่3ครับบวกกับสตรอเบอรี่อีก5ครับ คุณครูยอดช่วยอีก1ข้อเท่านั้นนะ5แล้ว6 7 8เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ8ฮะหา8แล้วคลิกลากปล่อยมาเลยเรียบร้อย คราวนี้เลเวล2 ครับเด็กๆต้อง
Ready? Go!
ช่วยเหลือตัวเองแล้วนะคุณครูยอดไม่ช่วยแล้วนะครับลองดูครับนี่คือเลข5เด็กๆครับคราวนี้ลองมาหาดูสิครับภาพไหนมีจำนวนเท่ากับ5ภาพแรกภาพนี้โอ้โหแครอทกองนี้ใช่5ไหมเนี่ย ไม่ใช่ กองนี้เท่ากับเท่าไหร่ครับเนี่ย4เท่านั้นกองนี้ใช่5จริงๆหรือเปล่า1 2 3 4 5ก็คลิกลากปล่อยเลยสิครับผมเย้เรียบร้อยไม่ยาก1บวก3เด็กๆลองคิดเลยครับให้เวลาคิด3วินาที ตึ๊ก ตึ๊กตึ๊กเยี่ยมมากครับเท่ากับ4นั่นเองลองดูครับบรอกโคลี กองไหนเท่ากับ4โอ้โหง่ายๆเลยครับกองแรกนี้เลยบรอกโคลีกองแรกเท่ากับ4 2บวก6ให้เวลา3วินาทีโอ้โหโหดร้ายจังติ๊ก ติ๊ ติ๊กหมดเวลา2บวก6เท่ากับ8ก็คลิกลากปล่อยเยี่ยมมากโอ้โหเอาละครับดูเครื่องหมายให้ดีๆนะไม่ใช่บวกแล้วนะนี่คือเครื่องหมายลบนะครับจำนวนต้องลดลง6ลบ3เท่ากับให้เวลา3วินาทีติ๊ก ติ๊ก ติ๊ก แน่นอนครับ6ลบ3เท่ากับ3นั่นเองเย้7ลบ2เท่ากับเท่าไหร่ให้เวลา3วินาทีครับติ๊ก ติ๊ก ติ๊กเท่ากับ5ถูกต้องครับผมคลิกลากปล่อยนี่7ลบ2เท่ากับ5โอ้โห เยี่ยมมากเลยโหจบภารกิจของเราในวันนี้ครับปรบมือดังๆให้ทุกคนเลยเยี่ยมมาก
Excellent.
ภารกิจสุดท้ายในวันนี้แล้วฮะหน้าที่31ครับวันนี้โอ้โหรูปภาพสวยงามทั้งนั้นเลยนะครับนะ น้องๆครับช่วยพี่คลิกระบายสีในช่องสี่เหลี่ยมนะครับตามโจทย์ด้วยนะครับนะอย่างข้อที่1เป็นภาพอะไรครับเนี่ยเป็นภาพคัพเค้กโหเห็นแล้วหิวมากเลยนะครับนะเขาจะเป็นโจทย์คณิตศาสตร์ใช่ไหมครับลองดูนะครับว่ามีรูปคัพเค้กกี่รูปและมีเครื่องหมายอะไรอยู่ด้วยลองดูครับค่อยๆดูนะครับ คัพเค้กกองทางซ้ายมือนะครับนะเท่าไหร่ครับเนี่ย3นะครับบวกกับคัพเค้กทางขวามืออีก1เพราะฉะนั้นโจทย์ของเราคือ3บวก1เท่ากับเท่าไหร่ครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกเราคิดเองนะ3บวก1เท่ากับ4เด็กๆก็ระบายสีในช่องสี่เหลี่ยมไป4ช่องง่ายๆฮะข้อที่2คุกกี้นะครับนะเด็กๆลองไปบวกเองนะครับแล้วก็ลองไประบายสีเองโอเคไหมครับทำให้ครบ4ข้อเลยแล้วครั้งหน้ามาพบกันครับ ไว้พบกันใหม่กับ True Kick Life Learn at Home สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
หมดเวลาเราคงต้องร่ำลากัน โบกมือลาให้คนที่เราผูกพัน จากกันไป วันนี้ขอให้มีความสุข ไม ทุกข์ไม่ร้อนให้นอนหลับฝัน จะอยู่ไกลแค่ไหน สัญญาว่าจะพบกัน ทุกคนพร้อมกันกล่าวอำลา ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี